สวัสดีครับเพื่อนๆเรามาทำแฮมเบอร์เกอร์กันนะครับ
แฮมเบอร์เก อร์วันนี้โอ้โห เนยอยากกินแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็ไปเตรียมซื้อของมาแล้ว เมื่อวานเราไปซื้ออันนี้อะไรมา
ขนมปัง
ขนมปังเบอร์เกอร์นะคะ นี
ใช้สำหรับทำเบอร์เกอร์
่เขาก็จะเป็นก้อนกลมๆมีทั้งหมด6ก้อนนะคะ
อ่ะ
แล้วก็
เอามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ
อันนี้อะไร
มันมีเนื้อ เนื้อหมูแล้วก็มีเนื้อ
เนื้อวัว อันนี้เราซื้อมาจากเซ็นทรัลนะคะ เขาก็จะแพ็ค เขาจะปั้นเป็นก้อนแบบนี้มาให้เลยใช่ไหมลูก
ใช่
นี่ท็อปในเซ็นทรัลนะคะ อันนี้ก็เป็นหมู เขาจะปั้นเป็นก้อนเหมือนกัน ก้อนหนึ่งก็ตกประมาณ20กว่าบาทนะคะ ส่วนเนื้อก็45บาท
แล้วก็จะมี
ซอส
ซอสมัสตาร์ด
มัสตาร์ด
แล้วก็มี potato
ketchup
ใช่โรซ่า
แล้วเราก็มีซอสที่เรา เหลือมาจากร้านสะดวกซื้อใช่ไหมคะ
ใช่
อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เวลาซื้อของมา เนาะพวกไส้กรอก
มันสามารถทำอะไรได้
พวกไส้กรอก พวกอะไรอะ
กินกับพวกอะไรได้เนี่ย
ใช่ แฮมอะไรอย่างเงี้ย เขาจะแถมซอสมานะคะ แล้วก็มี
แล้วก็มีไข่นะครับโห
eggs
หลาย ฟอง
how many eggs
1 2 3 4
4 eggs and
and
butter
butter
butter อันนี้เป็นเนยเค็มนะคะ แล้วก็มี
แตงกวาญี่ปุ่น
vegetable นะคะมี
แล้วก็มีแครอทนะครับ แล้วก็มี
cucumber
yes and carrot
salad
สลัด
อันนี้อะไร onion
onion แล้วก็ tomato
tomato โอเค are you ready
yes
โอเค เราจะเริ่มทำจากการ
นม
อะไรก่อนดี
ใส่นม ใส่นม
ใส่นมทำไมคะ
ไม่ใช่ใส่นมใส่เนย
ใส่เนย <laughs> เอาเนยทาทั้งสองด้านเลยค่ะ
โอเคครับ
ฝั่งหนึ่งเราจะกิวเนื้อ
ขอหน่อยครับ
เฮ้ยเราทำไส้กรอกกันก่อน เอ้ย เราทำไข่ดาวกันก่อน
เราต้องแบ่ง
แม่จะเปิดไฟนี้แรง
เราต้องแบ่งนะ
น้องนายใส่เนยฝั่งนี้ฝั่งเดียว เดี๋ยวฝั่งนี้แม่จะทำ ไส้กรอก เอ้ย ไข่ดาวเดี๋ยวเราก็จะ
ถ้าใส่หมดมันจะเยอะไปไหม
เอาน้ำมัน
เราต้องแบ่ง
ค่ะ ตัวนี้เราจะมีลิงสำหรับทำไข่ดาวด้วยนะคะ เราก็จะทาน้ำมันไปที่ลิง ก่อน เพื่อจะให้ไข่ดาวมาเป็น
ฮะ
วงกลมสวยงาม
ใช่ แม่เคยเห็นใน TikTok
ทาไปรอบๆลิงเลยนะคะ นี่แบบนี้ข้างนอกข้างในเลยเขาจะได้ไม่ติด
มันเป็นฝีมือวาง
อันนี้เคล็ดลับของเราใช่ไหมคะ เพื่อไม่ให้ไข่ดาวเขาติด
อือฮึ เอาอีก
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่พอแล้วเดี๋ยวเค็มเกิน
โอเค
เดี๋ยวเรามาแม่ตัดขนมปังให้ก่อน
เอานิดนึง นิดนึงพอไหม
เพราะเราใช้เป็นเนยเค็มอย่าใส่เยอะนะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะกิวนี่ขนมปังเบอร์เกอร์ทั้งสองด้านเลย อ่ะจับคว่ำด้านลงไป คว่ำลงไป
มาด้านนี้
อ่ะคว่ำ no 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 คว่ำสิ
เอ้า อ๋อ
อ่ะอันนี้ด้วยเอาที่นั่นออกก่อนเอาอันนี้ออกก่อน
อุ้ยร้อนร้อน อุ้ย
โดนเตาเหรอลูก
เออ
<laughs>
โอ้ยร้อน
ขอโทษ อ่ะเก็บตะหลิวมา มา เช็ดก่อน บนพื้นใช่ไหมคะ
ร้อนมาก
ร้อนมาก อาจจะทำไข่ดาวกันมาทำให้ดูนะหนึ่งฟองก่อน ชู อุ้ย
อืม
เสียงดังฟังชัด
จะกระเด็น
ดูไข่ดาว เอ้า
นะ เฮ้ย ไปกอง
ไข่ออกมาข้างนอกไม่เป็นไร ไข่อยากออกมาเที่ยวข้างนอกอ่ะออกมาเลยอยากออกก็ออกมา <laughs> ให้น้องออกมาก่อน ให้น้องไข่ออกมาก่อน
เดี๋ยวเราค่อยตัด
ใช
วงกลม่ มา
อ่ะเดี๋ยวเราตอนนี้เราก็กริลขนมปัง ให้เขาเหลืองๆนะคะ
มันจะได้มีรสชาติด้วย
อุ้ยขนมปังหอมมากใช่
เฮ้ยเฮ้ย
ไข่ดาวป้ายังแล้วเราปิดฝาไหมคะเขาจะได้ไม่สุกมากเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
ว้าย ให้สุกนิดนึงเดี๋ยวไม่งั้นถ้าไข่เขาเยิ้มไปเวลาเรากัดอ่ะมันจะเป็นไข่ลาวาไหลออกมาใช่ไหม
เออ
เรากิวด้านนี้ด้วยอ่ะกิวสองด้านเลยแล้วกัน
เฮ้ย โอ้
โอ้
เหลืองอลาม
เหลืองอลาม น่ากินไหม
น่ากิน
โอเคงั้นเรากิวอันนี้พอละเราพักไว้ก่อน เอาเนื้อมาลงไหมน้องจะกินเนื้อหรือกินหมู เอาเนื้อวัวหรือเอาหมู
เนื้อวัว
เนื้อวัว นี่ค่ะเนื้อวัวเขาก็แพ็ค มาเป็นชิ้นๆให้เราแล้ว
นี่
เดี๋ยวเราทำเนื้อวัวกันก่อน
อย่างละสอง
อุ้ย
อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีหินสั้น
มาใส่ไปนี้เลย
อู้
ใส่เนื้อไปเลย 2ชิ้น
ยดูดิ มันพุ่ง ดูดิ พุ่ง
อะไรพุ่ง
เฮ้ยพอพอพอ
ปิดฝางั้นไข่พอแล้วเนาะ
อู้
โอ้ยังไม่สุกดีเดี๋ยวอีกนิดนึงให้มันสุกนิดนึงเนาะ
มันพุ่งอ่ะ นี่
ใส่เนยลงไปนิดนึงได้ไหมคะเอาเนยให้มาใส่ให้มา
เอาได้ได้เออมันพุ่ง
มันพุ่งมันกระเด็น
มันขอนั่นหน่อย เดี๋ยวจะแบ่ง
ใส่ไปเลยค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะลูก นั่นแหละ ใส่มาเลย
เปิดแล้ว
โอ้หอมจังเลย หอมกลิ่นเนื้อจังเลย บ้านเราชอบทานเนื้อกันนะ
จ้ะ
แล้วเนื้อเบอร์เกอร์เขาแบบอย่างหนาเลยเนาะลูกเนาะ ดูชิ้นนี่ ชิ้นหนานะคะเนี่ย ไม่ใช่ชิ้นบางๆเลยนะ
กี่บาทครับเนี่ย
ชิ้นละ45 บาท
โอ้45เองอ่ะ
แต่ถ้าเราไปซื้อเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งราคาเท่าไหร่
ร้อยปะ
เป็นร้อยเนาะ
100ทำไมเขาต้องทำแพง มันมีเครื่องเคียงต่างๆด้วย
ใช่ เขามีหลายค่า ค่านู่นค่านี่เยอะแยะโอเคหุยไข่ดาว
นี่พอแล้ว
น่ากินจังเลย
เอาตัดวงกลมก่อน
อ่ะเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน
เอ้ยมาครับ เราต้องตัดเป็นวงกลมเราต้องตัดในไข่ดาวเอ้ยไม่ใช่
เป็นไข่ดาวเรามันถึง
ไม่ต้องตัดเราต้องตัดใน
พื้นมันไม่เสมอกัน มันไม่เสมอไข่ดาวมันก็เลย
เอามา เราต้องตัดตรงนี้
ไม่ได้
เพราะว่ามะเราต้องไข่ดำมาวางบนนี้แล้วเราก็ตัดบนนี้
ใช่ ไม่ต้องตัดก็ได้ลูกใส่ไปทั้งอันนั้นเลย
ดู
เฮ้ยอันนี้ไม่หลุดแล้วเอ้ยนี่สวยด้วย เห็นไหมเห็นไหมพอเราเริ่มทำเราก็เริ่มมี ความชำนาญแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อฮะ
อุ้ยอันนี้สวยจังเลยอะ ส่วนเนื้อกำลังตุ๊ปูตุ๊ปูอยู่เลย
สรุปว่าทำใหม่ใช่ไหม
เฮ้ย ทำไม
<laughs> เราเนี่ย
ทำ4 ฟองวันนี้เราอยู่กัน4 คนเราก็ทำ4
ลอง
ชิ้นเลยเบอร์เกอร์ 4 ชิ้น
ฮะ สี่ชิ้น
ใช่แล้ว
จัดไป
จัดไป
เฮ้ย เรามากินผักรอ
เดี๋ยวเรามาแต่งจานเบอร์เกอร์กันรอไหมเดี๋ยวเราขยับอันนี้ไปนิดนึงนะคะ
รอไม่ไหวอ่ะ
น้องนายเริ่มทาซอสที่เบอร์เกอร์แตงกวาอร่อยไหม
ระวังก่อน
อันนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะไม่ค่อยเหม็นเขียวเท่าไหร่
เบอร์เกอร์ แต่งเบอร์เกอร์
ใช่ค่ะ แต่งฝั่งนี้ละกันแล้วเดี๋ยวอันนี้ประกบแต่งฝั่งนี้ น้องจะทาซอสก่อนไหม ทาซอสก่อนนิดนึงอ่ะ ใส่ซอสมะเขือนิดนึงก่อน
จะทำแบบนี้
เอาแตงกวาขึ้นก่อน
ให้มันเหมือนแบบนี้
เอาแตงกวาขึ้นก่อนเราทาซอสที่ ขนมปังก่อนเวลาเรากินมันจะได้มีรสชาติใช่ไหม เราเอาอันนี้ก็ได้ลูกอันนี้ปาดก็ได้ ทำเองเลย ระหว่างรอให้เนื้อสุกนะคะ
เฮ้ยเอาอันนี้บ้าง
ใส่หอมใหญ่ใส่มะเขือเทศใส่แครอทใส่ทุกผักเลยลูกใส่อะไรผักเข้าไปเลย เวลากัดแล้วมันจะได้มีรสชาติ
อันนี้ม้าไม่ค่อยชอบแต่ที่ชอบนะ
มัสตาร์ดใช่ไหมคะใส่น้อยๆอร่อยใส่เยอะเขาจะฉุนนะคะ
แต่จะว่ามันอร่อยดีนะ
รอ
อุ้ย
ออกมาแล้ว เอามาเท
ทำไมมันเหลวอ่ะ
เราไม่ได้เขย่า เอาแตงกวาที่นั้นออกมาก็ได้ อ่ะบีบเบาๆอย่าบีบเยอะนะลูกเขาจะฉุนนะอันนี้ยี่ห้อนี้มันฉุน เดี๋ยวพูดออกมา พอไหม
แตงกวาออกนะขออนุญาต
พอเนาะ เอาออกมาเลยค่ะ น้ำมันเป็นน้ำเมื่อกี้เราลืมคนเขย่าออกมาเลย
อร่อยเอ้ย
มาขอ กลับด้านน้องเนื้อก่อน
อ๋อ
น้องเนื้อเริ่ม
อุ้ยไม่
สวยงามไม่ไหม้หรอกค่ะสวยงามละ แต่มาดูน้องไข่ก่อน
มาเรามาเฮ้ยมามันเหมือนเม็ดเลยอะ
น้องไข่โอ้
นี่
น้องไข่สวยงามมาก
มาอันนี้มันเหมือนเม็ดเลย
โอ้น้องไข่สวยงาม อ่ะแต่งผักใส่ผักเข้าไปอีกค่ะ
เหมือนเม็ดเลย เพราะว่าเราต้องใส่หมูก่อนนะ เอ้ยใส่เนื้อก่อน
เหรอคะ
วัว
โอ้ไข่สวยมากเลยฟองนี้ ใส่ผักอีกอย่างใส่มะเขือเทศใส่แครอทใส่ให้หลายๆอย่างค่ะใส่ผักหลายๆอย่างเลย
ต้องใส่น้อยนะ เดี๋ยวมัน
แครอท เรากินเป็นชิ้นใหญ่เลยใช่ไหมชิ้นใหญ่เหมือนกับ
ล้นเลย ใช่
ที่เราซื้อเลยใช่ไหม แครอทมะเขือเทศหอมใหญ่ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ
อือฮะ เอ้ยใส่ไปแล้ว
ผักสลัดนิดนึง
มันจะล้นไปอ่ะ มาจะว่ามันสุกแล้วอ่ะ
น้องหมูเนื้อเสร็จแล้วเหรอลูก
ใช่
อีกนิดนึงไหมแม่กลัวมันไม่สุกจังเลยเพราะว่าชิ้นเขาหนามาก มาลองแอบดูได้ไหมเอาอันนี้แอบดู แอบที่ดู
แอบดูหรือแอบเยียบ
ฮะ
แอบดูหรือแอบแทบ
<laughs>
แอบกินก่อนหรือเปล่า
เนื้อเขาออกมาแล้วเอ้ยน้ำเขาออกมาแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว เดี๋ยวจะว่า
โอ้ยังไม่สุกนี่นะคะเราก็เอาอันนี้จิ้มลงไปดูถ้าเขามีน้ำออกมาแสดงว่าเขายังไม่สุก โอ้น้ำออกมาจากเนื้อเต็มเลยค่ะ โอ้ยร้อนฝาก่อน
นี่ก็ไม่เห็นควันอ่ะ
เห็นไหม
อยากให้รู้ว่าควันมันแบบโอ้โห
ควันเยอะมากใช่ไหม
ไม่ต้องไม่เห็นอะ
แล้วก็กดๆลงไปให้น้ำเขาออกมา
แตงกวามันมาได้ไงไม่ใช่ดิ ไข่ดาวมันเกิดขึ้นได้ไง
ไก่เกิดจากอะไร
ไม่เมนูเนี้ย
เอ้ยไข่เกิดจากอะไร ไก่กับไข่เกิดอะไรเกิดก่อนกันเขาถึงถามเนี่ย
ไข่
ฮะ
ไข่
ไข่เกิดก่อนเหรอ แล้วไข่เกิดมาจากอะไร
ไข่เกิดมาจากไม่ไก่
อ่ะ <laughs> แล้วอะไรเกิดก่อนกัน
ไก่
<laughs> แล้วไก่เกิดจากอะไร
ไก่เกิดจาก มนุษย์สร้างขึ้นพระเจ้าสร้างขึ้น
เกิดจากไข่ ไก่เกิดจากไข่ไข่เกิดจากไก่ สรุปอะไรเกิดก่อนกันก็ยังไม่รู้
อะไร ไก่ ไก่ก็เป็นลูกเจี๊ยบ อะไรวะ ไก่ก็เคยเป็นลูกเจี๊ยบมาก่อน อุ้ยไม่สวยอ่ะ
อารมณ์ไม่สวยไม่เป็นไรเดี๋ยวมากินเอง
ไม่เป็นไร
หอมมาก โอเค เนื้อของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะออกมาจาก เตาอันแสนร้อน ปิดเตาก่อน น้องนายเตรียมตัวจัดการเลยค่ะ
มา
จัดการเบอร์เกอร์ได้เลย
เราใส่ไข่ดาวก่อนนะ
ไข่ดาวอันนั้นเลย อันนั้นสุกแล้ว
ก็โป๊ะ นี่ อู้ร้อนร้อน
หอมมากอะหอมเนื้อสุดๆเลยอะลูก
อู้
เขาถึงไม่ให้ใส่
อู้ กระเด็น
ประเด็น ไม่ให้ใส่เนยเยอะ
อู้ อะไรวะน่ะ
เนยค่ะ
กระเด็นอ่ะ
อือฮึ เนยกับน้ำมันจากเนื้อ ว้าว
มันฟองเลยอะ
เป็นฟองเลยใช้กระทะเทฟลอนนะคะจะดีมากเพราะว่า
เทฟลอนเทฟลอน
กระทะเทฟลอน
กระทะเทฟลอน
เพราะว่า มันจะได้
เทฟลอน
ไม่ติดใช่ไหมคะแล้วเราไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะเห็นไหมแม่บอกว่าไม่ให้ใส่เนยเยอะ
ใช่
เพราะเนยเวลาเขาเป็นไขมันไงคะ เวลาเขาไหม้แล้วเขาก็จะเป็นดำๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำตัวที่เป็นหมูกันเลยเนาะ เนื้อหมู
นี่เจ๊ทำเสร็จแล้ว
เอ๊ะเนื้อหมูแม่หายไปไหนอะฝั่งโน้นปะ น้องนายหยิบเนื้อหมูให้แม่หน่อย ที่พื้นอะ
เอามาครับ
ครับต่อไปเป็นเนื้อหมูนะคะ
เรากินกันเลยเรามากินกันเลย
ใส่ซอสยัง
ฮะใส่แล้วครับ
ใส่แล้วใช่ไหม
โอ้ย อุ้ย มันร้อนอะไข่ดาวอะ
หน่อไม้ใส่ <laughs> จัดหนักจัดเต็มไปเลย
จะจับไม่ได้อะ
อันนี้เป็นหมูใส่ไปแล้วเรียบร้อย
นี่ ยังร้อนอยู่เลยอะ
ไข่ดาวสุกแล้ว
ก็มาใส่นิดนึง
แล้วฝั่งนี้เราก็จะมา กริลโอ้โหเป็นไงบ้าง
มัน
อร่อย
โอ้โห นี่ สิ่งที่ทำมา เลอะ เฟลครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับแจ้งมันอุ้ยกระเด็น
ใส่ซอสอีกไหมเพิ่มซอสโอ้กระเด็นโทษเพิ่มซอสอีกไหม
เกือบหลบทัน
เก็บไว้ค่ะเพิ่มซอสอีกไหม เพิ่มซอสอีกไหมคะ
ไม่แต่มันโหไส้มันทะลักอ่ะ
อือฮึ ค่อยๆกัดนะมันจะร้อนใช่ไหมลูก
ดูดิ ไส้มันทะลักอ่ะเนี่ยมันทำไม่ได้อ่ะ
ร้อนด้วย <laughs> ระวังหล่นนะกินในจานเดี๋ยวหล่นแล้วอดกินไม่เป็นไรค่ะ
นั่นเนี่ย ไข่เอ้ยไม่ใช่
อร่อยไหมเนื้ออร่อยไหม ฉ่ำไหม
ทำมาก
อือหือ
ฝั่งข้างในอ่ะ มีความแบบผันนอกกับมัน
ฉ่ำนอกฉ่ำใน อือหือ ถือว่าได้ครบ5หมู่เลยเนาะกินแฮมเบอร์เกอร์ได้ทั้งผักเนื้อสัตว์ คาร์โบไฮเดรตโปรตีนอะไรอีกนะ5หมู่มีอะไรนะ ไขมัน กินให้ครบ5หมู่นะจ๊ะเด็กๆ อืม เรามาทอดไข่ดาวอีกอันหนึ่งจาน
เรา นะครับเปิดให้หน่อย
ใช่
นะครับ โจ้จะใส่อันนี้เพิ่มดีกว่า ไม่ใช่ใช่ไหม โอ้
อือหือ โอ้โห หมูเริ่มสุกแล้วค่ะ โอ้ สีสวยเลย
อืม
หอมหอมหอม
ให้เอาอ่ะ
เพิ่มมายองเนสไหมคะลูก มีมายองเนสนะ ไม่เอาเหรอคะ
ขอยกนิ้วให้
อือหือ นิ้วไหน
เอาไปหนึ่งนิ้วโป้งเอาถึงเรื่องเอาไปเลย
<laughs> เรามาเริ่มห่อชิ้นนี้ก่อน เสร็จแล้ว1ชิ้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำ ใส่อันนี้ดีกว่า ห่อเป็นเหมือนร้านไหม ห่อเป็นเหมือนร้านกันดีกว่า นี้เราจะมาห่อเบอร์เกอร์กันเพื่อนๆ เปียกเอาไว้ก่อน
แน่ใจว่าแน่ใจนะว่าสะอาด
อันนี้เป็นกระดาษฟู้ดเกรดค่ะ สำหรับห่ออาหารโดยตรงเลย แล้วเราก็จะนำเบอร์เกอร์แผ่นล่างนะคะ มาวางลงตรงนี้
แต่เหตุ
เพื่อนเห็นไหม ตรงนี้เราก็ใส่ซอสนิดนึง ดีไหม ทาให้เขามีความฉ่ำๆเบาๆ นี่ เสร็จแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไป ใส่แตงกวา
อืม
ใส่แครอท
เบอร์เกอร์ฉบับคนอ้วน
อะไรนะ
กลับอ่ะ เบอร์เกอร์ฉบับคนอ้วน
สำหรับคนอ้วน หอมใหญ่ ผักสลัด
จะใส่เยอะนะเดี๋ยวมันล้มแบบเจ้านาย
ขอเนื้อหน่อย เนื้อกับไข่ดาวมาเลย นี่แหละ เอามาเล
ฟังยายด้วยเด้อ
ย
ฟังยายด้วย
นี่นะคะ เนื้อกับไข่ดาววางลงไปบนนี้เลย
ล้นเชื่อยาย
ล้นไหม
ล้น
ใช่แล้วล้น
บอกนะ ใจไม่ล้นมากนะ
แล้วเราก็จะทาซอสเคชอัพบนนี้
ถ้าใจใส่เยอะขึ้นมากกว่านี้มันจะล้นขนาดไหน ร้อน ดูดิ ดูดิ
โอ้ยเจ้านายดูสิ นี่ น่ากินมากอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะห่อกันเลย
มาฟิล อุ้ย
นี่มาม่าห่อแล้วนะ
ไม่สำเร็จมา ดูดิ ฉ่ำอ่ะดูดิ
อือฮึ เฮ้ยเหมือนที่ร้านเลยอะ อือหือ ได้แล้ว1ชิ้น โอ้โหสวยงาม ตามท้องร่องเอ้ยตามท้องเรื่อง
ลูกใช่ไหม
มุก
มุก มุกมาโล
นี่ไข่ดาวเสร็จแล้ว มาดูเนื้อสิเนื้อหมูสิ เนื้อหมูก็ใกล้จะสุกแล้วแหละ จิ้มลงไปเพื่อให้น้ำมันออกมา ปึ๊บ
มุกไมโล
โอเคไข่ดาวพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำ
นะครับ
ปิ้งขนมปังกันต่อ
จะได้สองฝั่งเลย ถูกไหม
ใช่แล้วค่ะ <coughs> ของน้องเจ้านายใกล้หมดแล้วว่าโอ้โหสุดยอดไปเลยลูก
ใช่
มัน the best นะ
เดี๋ยว ก็ทำเองได้ ก็ทำเองที่บ้านได้นะครับ
ทำเองได้เลยทำเองกินเองนักเลงพอ
<laughs> ก็มีอ่ะ อร่อยเลย
เขาก็จะแบบมีเกรียมๆนิดนึงหอมดีเนาะ อือหือ เนื้อเป็นไงบ้างคะกินกับผักเข้าไปด้วย โอ้โห จุยซี่เลยเหรอลูก จุยซี่แปลว่าอะไรคะ ฉ่ำใช่ไหม มีความฉ่ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องจุยซี่ จุยซี่
จุยซี่
กาอูยอจุยสอยเร่
ว้าย ตุ้งตุ้งลงมาเลย เดี๋ยวเราทำอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้เป็นหมูเบอร์เกอร์หมู เบอร์เกอร์หมูมาแล้วจ้า แล้วก็จะใส่ซอส ketchup นิดนึง นี่ ใส่ซอส ketchup ลงไปค่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงไป ใส่แตงกวา
นะ
ค่ะ
เอาจริงนะก็กินเนื้อเนี่ย
เอาจริง อ่ะฮะ
เอาเนื้อวัวใช่ปะ
ค่ะ
กินอย่างนี้ก็อิ่มละ
เนื้อชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วใช่ไหมลูก ตรงนายบอกเนื้อชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วนะคะ
ไม่เอาเบอร์เกอร์หรอก
<laughs> กินให้ครบไงคะ ให้ครบ5หมู
ห้าหมู
5หมูปะ แครอทนิดนึง มะเขือเทศหน่อยนึง ถือว่าอิ่มเลยใช่ไหมชิ้นหนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นเบอร์เกอร์หมู โหย มันจะล้นเอานะ
โอ้
ไข่ดาว โปะหน้าด้วย เบอร์เกอร์ลืมทาซอสหน่อย
โห
ลงไป ชุบ ห่อเลยค่ะ
เขารู้วิธีห่อหน่อย
นี่เอามาจากนี้ แล้วเราก็ไปทางนี้ ใช่ไหมคะ ให้เขา นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็
อิ่มว่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้ เสร็จแล้ว ชิ้นที่2 อิ่มแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ลาเพื่อนๆไปกันดีฝ่า <laughs> ใครชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับ
ไปหัดทำกันดูนะคะง่ายๆ
มีพริกไทยอยู่ในนี้ด้วย
ค่ะ ไปทำกันดูนะง่ายๆ ในเนื้อเขาปรุงรสมาแล้วใช่ไหมลูก
ใช่
ใครที่ไม่อยากไปนั่งสับเนื้ออะไรปรุงรสเนื้อเองนะคะ ก็ไปซื้อตัว เบอร์เกอร์
19 บาทเองอ่ะ
ซื้อตัวหมูเนื้อเลือกได้ตามชอบเลยใช่ไหมคะ ที่เซ็นทรัลเนาะ ไปซื้อ
49 บาทเองสี่
45 บาท เนื้อตกชิ้น 45 บาท หมูชิ้นละ20 หรือ 25 บาทแม่ไม่แน่ใจ ถุงอยู่ไหน นั่นแหละ แล้วก็ผักนิดหน่อย แล้วก็เบอร์เกอร์ถุงนี้ก็ขนมปังเบอร์เกอร์ถุงนี้ก็20 กว่าบาทเองค่ะ ได้ตั้ง6ชิ้น ถือว่าเด็กๆก็ได้ทำเองด้วยเนาะ สนุกไหมคะ
หมูครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
โอเค วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ
<laughs>
<laughs>